ขอยืมเงินแกไปจ่ายค่าห้องสัก 5,000 ได้ไหม
ฉันไม่มีอ่ะ
เป็นเพื่อนกันนะขอยืมนิดยืมหน่อยก็ไม่ได้ ฉันจะจองเวรแกไปตลอดชีวิต
ต้นกินเผ็ดไม่ได้นี่
ถ้าเรากินพริกเม็ดนี้แล้วเนี่ย ถือว่าเราจบกันนะ
เป็นไง ทรมานใช่ไหม
ปัด
อะไรอะต้น อุ๊ย
สวยไหม ต้นซื้อให้เป็นของขวัญวันเกิดให้ปัดนะ
อุ๊ย สวยอะ แพงไหมอะต้น
ก็ไม่เท่าไหร่หรอก เงินเก็บต้นอะ เป็นไงบ้าง ปัดชอบไหม
ชอบสิ สวยมาก แต่ว่าแอบเสียดายตังค์อยู่นะ
ว้าวว้าวว้าว ซื้อแหวนทองให้แฟนซะด้วย รวยนะเนี่ยต้น
ของขวัญวันเกิดปัดเขาน่ะ ปีละครั้งเอง เวลาปัดใส่อ่ะ ปัดจะได้คิดถึงเขาไง
บ้าบอ
น่านน่านน่าน เขินซะด้วย ไหนมาดูดิ โอ้โห แพงนะเนี่ย แค่นี้ใจอ่ะ
ก็นิดหน่อยอ่ะ
ของฉันเอามา คุยกันไปก่อนนะ เดี๋ยวปัดไปซื้อน้ำก่อน เดี๋ยวมานะ
รีบไปรีบมานะ เดี๋ยวเตอร์เขาจะคิดถึงตายเอา ต้น
ว่าไง
คือ ช่วงนี้ฉันช็อตอ่ะ ก็ยืมเงินแกไปจ่ายค่าห้องสัก 5,000 อ่ะ เดี๋ยวต้นนี้ฉันคืนให้
เออ
ฉันหมดที่พึ่งจริงๆนะ ช่วยฉันหน่อยนะ ฉันไม่เคยขออะไรกันเลยนะ อีกอย่าง เราก็เป็นเพื่อนสนิทกันมาตั้งนานแล้วว่า แกน่าจะไว้ใจฉันนะ
ดีม คือ ฉันไม่มีอ่ะ
เฮ้ย เป็นไปได้ยังไงอะบ้านแกออกจะรวย แล้วไหนจะแหวนที่แกซื้อให้ปัดเมื่อกี้ เป็นหมื่นเลยนั่นน่ะ เดี๋ยวบอกแกไม่มี
คือ
เฮ้ย ฉันเดือดร้อนจริงๆเพื่อน ฉันจะไปต้องจ่ายค่าห้องอ่ะ ไม่อย่างนั้นนะเขาไล่ฉันออกเลยนะเว้ย เอานะแล้วฉันจะไปอยู่ที่ไหนอะช่วยฉันหน่อยเถอะ นะช่วยฉันหน่อยเถอะนะ
คือฉันไม่มีจริงๆนะดีม อันนี้ ฉันมีเงินติดตัวอยู่500อ่ะ เอาไปเลยไม่ต้องคืนก็ได้ ฉันมีให้เท่านี้นะ แกไปยืมคนอื่นดีกว่านะ เชื่อฉันเถอะ
แกจำไว้ในต้น เป็นเพื่อนกันนะขอยืมนิดยืมหน่อยก็ไม่ได้ ฉันจะจองเวรแกไปตลอดชีวิต
เอ้าดีมไปไหนอะดีม มีอะไรกันหรือเปล่าต้น
ดีมเขามาขอยืมเงินอ่ะ
เท่าไหร่เหรอ
5,000อ่ะ
แล้วต้นให้เขายืมไหมอะ
จริงๆต้นมีให้นะ แต่ว่าต้นไม่อยากเสียเพื่อนเพราะว่าเงินอ่ะ สมัยก่อนต้นให้เพื่อนยืมเงินไปตั้งหลายคนอ่ะ สุดท้าย ก็ไม่มีใครคืนต้นเลย แล้วเพื่อนพวกนั้นก็หายไปทีละคนทีละคน ต้นเลยไม่อยากให้ดีมเป็นอย่างนั้นอะ
อืม ปัดเข้าใจอะต้น เรื่องเงินทองทองอะมันไม่เข้าใครออกใครหรอก
อืม เอ้ยดีม มานั่งด้วยกันดิ
ต้น ดีมเป็นไรอ่ะทำไมเขาถึงไม่มากินข้าวกับเราอ่ะ
ดีมเขาอยากอยู่คนเดียวละมั้ง ปล่อยเขาไปเถอะ
นี่ แกทะเลาะกับดีมหรือเปล่าเนี่ย
ก็เปล่านะ
ขอบใจนะฟ้า ที่ช่วยหางานให้ฉันน่ะ แถมยังให้รถประจำตำแหน่งฉันอีก ขอบใจนะเว้ย
ไม่เป็นไรเพื่อน
งานที่เก่าฉันนะ เหนื่อยมาก เงินก็น้อย งานก็หนัก ไม่เหมือนที่แกแนะนำฉันเลย ขอบใจมากเลยนะเพื่อนรัก
แต่จริงๆแล้วอ่ะเธอต้องขอบใจปัดนะ ไม่ใช่ฉันหรอก
ปัด
ปัดไง ปัดที่เป็นแฟนต้นนะ
อ๋อ จำได้
อืม ปัดเขาเป็นคนแนะนำให้ฉันมาบอกแกเองแหละ
อืม จริงสิ แล้วต้นน่ะ
อ๋อ ต้นเขาก็ทำงานที่นี่เหมือนกันแหละ
เหรอ แล้ว มันอยู่ตำแหน่งอะไร
อืม ก็พนักงานทั่วไปแหละ
อืม เอ๊ะ และไอ้ตำแหน่งฉันเนี่ยเป็นหัวหน้าแผนกใช่ไหม
อืม ใช่ อืม แล้วดีมถามทำไมอ่ะ
ฮะ เปล่าหรอกไม่มีอะไรอ่ะ <laughs> ไอ้ต้น แกได้เห็นดีกันแน่
ฉันขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะที่มากินส้มตำเป็นเพื่อนฉันอะ
ปัดกินอะไรต้องเรากินได้หมดแหละ
เอะอยู่ดีๆอยากกินส้มตำเนี่ย จะมีน้องหรือเปล่า
บ้าฟ้าฉันยังไม่พร้อมขนาดนั้น
แน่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 
ฟ้า
อืม
ไปเหอะฉันหิวแล้วฉันว่ากินแถวๆนี้แหละอย่าไปกินในออฟฟิศเลยมันเหม็น
งั้นเดี๋ยวเธอสองคนไปเอาจานนะ เดี๋ยวเราไปเอาโต๊ะมาให้
โอเค
เอ้ยปัดปัด
ฮะ
เราฝากเสื้อไปหน่อยดิ
ได้ได้มา ใช่ไหม ไก่หอมมากเลยร้าน
งั้นไม่เทเองแล้วกัน อืม ฉันอยากจะกินละ
อาปัด ปา ปัดฟ้า หอมจังเลยอ่ะฉันขอกินก่อนนะ
จ้ะ
เอาเลย
เผ็ดอ่ะ
ตายแล้วฉันลืมบอกต้นน่ะว่ามันเผ็ดอ่ะเดี๋ยวฉันไปเอาน้ำให้นะ
เอางั้นเดี๋ยวฉันไปช่วย
โอ้ยเผ็ดแต่มันอร่อยมากเลยอ่ะขออีกคำแล้วกัน
เฮ้ย
เอ้าดีม
ว่าไงต้น ไม่เจอกันตั้ง5 ปี สบายดีนะเพื่อน
เฮ้ยสบายดีแล้วดีมอ่ะ
เดี๋ยวนี้ตกอับไปสิท่า ถึงได้มากินอาหารชั้นต่ำแบบนี้ เหม็นว่ะ
ดีม
เอ้าดีม
ฉันดีใจนะที่ได้เจอแกอีกครั้ง เราจะได้สะสางกันสักที เมื่อ5 ปีก่อน แกจำได้ว่าแกไม่ยอมช่วยเหลือฉัน ฉันก็เลยต้องแบกหน้าไปขอความช่วยเหลือจากคนอื่น
แต่ดีมเรื่องนี้มันก็ผ่านมานานแล้วนะ
ใช่ มันอาจจะนานสำหรับแก แต่สำหรับฉัน ไม่ แกคงไม่รู้สินะ ว่าฉันเนี่ยเป็นหัวหน้าที่นี่ ต่อไปนี้เนี่ยแกเตรียมตัวตกนรกได้ กินซะ
ต้นกินเผ็ดไม่ได้นี่
ปัดไม่ต้อง ได้ ถ้าเรากินพริกเม็ดนี้แล้วเนี่ย ถือว่าเราจบกันนะ
เป็นไง ทรมานใช่ไหม ฮะ เอาสิ กินอีก
พอเถอะต้น ดีม เธอจะทำร้ายคนที่ชวนเธอมาทำงานที่นี่ไม่ได้นะ
ไม่ใช่ปัดเหรอ ที่ชวนฉันมา
ปัดเป็นแค่เลขา ทำตามคำสั่งของ ท่านประธานต้นเท่านั้นน่ะ
ฮัลโหลปัด พอดีเขามีเรื่องให้ช่วยอะ โลกนี้มันก็แปลกนะ คนที่ไม่ให้เพื่อนยืมเงิน กลับถูกมองว่าเป็นคนไม่ดี ไม่มีน้ำใจ ทั้งๆที่มันเป็นสิทธิ์ของคนที่ยืมแท้ๆฉันอุตส่าห์ที่จะลืม แต่แกก็ยังพยายามที่จะจำมันอะ
อ๋อ เรื่องนี้เองเหรอ ที่ฉันไม่เคยรู้มาก่อนอะ ตลอดระยะเวลา5 ปีอะ
นี่แกไม่เคยบอกใครเลยเหรอ ต้น ฉันขอโทษอ่ะฉันผิดไปแล้วอ่ะแกอย่าเพิ่งไล่ฉันออกเลยนะ ให้ฉันทำงานที่นี่ต่อเถอะนะ
ดีม เรากับนายอ่ะ มันจบกันตั้งแต่พริกเม็ดนั้นแล้ว ฟ้า เราขอโทษด้วยนะที่ทำให้วุ่นวายอ่ะ ฟังหาคนใหม่แทนดีมด้วยนะ
ต้นฉันขอโทษต้น ต้น ฉันขอโทษต้น ต้น ต้น
ให้คำว่าเพื่อนมันอยู่ในความทรงจำแล้วกันนะ
เฮ้ยฟ้า ฟ้า อุ้ย